เฮ้ย
มึงไปไหนหนุ่ม
หนุ่มหนุ่มหนุ่มทางนี้หนุ่ม
โอ้
อ๋อ หนุ่มหนุ่มลืมฮัตชิว
เจ๊ โอ้กูชอบ กูชอบ
ชอบอะไร เฮ้ยไม่ได้เตะเขา เขาใช้มือเลี้ยง เอาละ
ขอบคุณนะเว้ยเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้างั้นกูขอไปหาแม่เอาไปเลี้ยงวัวก่อนเดี๋ยวพวกมึงซ้อม
เออ
เพราะกูมาเป็นมือน้ำให้เฉย เดี๋ยวกูไป
เออ
ขังวัวก่อนเออโอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
ขอบใจขอบใจมาก ขอบคุณนะ ที่ไปเชียร์ต่อยมวยเมื่อกี้แต่ว่าต้องขอโทษด้วยที่แพ้ว่ะไป
ไม่เป็นไร
ขอบคุณกำลังใจดีๆจากพวกมึงมากๆเลยนะ
สบายมากแพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าพาไปเอาคืนใหม่
อะไรนะ
รอบหน้าพาไปเอาคืน
โอเค
สบายมาก
จับมือ จับนานๆนะอย่าปล่อย
สู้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 เอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แล้วอันนี้ไปแข่งตอนไหนเนี่ย
โอ้กว่าจะได้แข่งเดือนหน้าหนูล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็ต้องซ้อมทุกวันเหมือนกัน
เออ เมื่อกี้ขอบคุณนะที่
นี่
ไปช่วยดูแล้วก็ไปช่วยเป็นมือน้ำให้นักมวย ไหนก่อนแข่งอยากดูฝีมือดิถึงไหนแล้ว
ได้ สบายมาก ถ้าโดนชูดไปปุ๊บตกปั๊บ ทำไงดี
ก็อย่าให้มันโดนสิ แค่ผมก็ชูดได้นี่
เอาไหนลองชูดสิ เออสุดยอด เอาอีกด้วย
เอาไกลไกลกว่านี้ไหม
เอาไกลกว่านี้อีก
ผมอยากดู นอกจากคุณชูดแล้วคุณเลี้ยงลูกยังไงอะสอนให้ผมด้วยดิ
นี่
ยังไงยังไง แล้วถ้าหลบหลีกล่ะ
ลบอีกเราต้องเอาตัวเรากั้น กั้นแบบนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แต่แต่ถ้าถ้ากอดแบบนี้นี่ฟาว ใช่ใช่
ฟาวเหรอ
ใช่
เอาใหม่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 
จะได้ลูกโทษ
เอาใหม่
แบบนี้ กอดคอแบบนี้ก็ฟาว
คุณพูดให้มันชัดเจนสิว่ากอดยังไงมันฟาวบ้างผมทำไม่รู้ไง
คุณคุณห้ามกอด ห้ามกอดถ้ากอดก็คือฟาวผมจะได้ลูกโทษ นี่ต้องการแบบนี้เอามือกัน ตูดแบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่อยได้นะ อ่าไหนลองเลี้ยงเข้ามาดูเลี้ยงเข้ามา เอาเอาละ มา นี่ แล้วคราวนี้คุณก็พลิกตัวขึ้นชุด พลิกตัวพลิกตัวขึ้นชุด ไม่ได้แบบนี้มันจะติดบล็อก
ผมว่าผมทำแบบนี้กับคู่แข่งไม่ได้หรอก
เอาทำไม
ผมถ้าผมไหนเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เอาไหนลองเลี้ยงเข้ามาดูสิ ปึ๊บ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 แล้วให้คุณพลิกตัวไปอีกทางหนึ่งทางขวามือนะ ขวามือแล้วก็คุณก็ขึ้นชุดเลย อ๋อ ก็ต่อยต่อยมวยก็ดีแล้วนะผมว่าต่อยมวยก็ดีแล้ว เอาอีกที่อีกที่ พลิกตัวแล้วก็ขึ้นชุดเลยนะพลิกตัวแล้วก็ขึ้นชุด ไป หนึ่งสองสาม คือกระเทยกักวะ เยี่ยมนี่แหละแบบนี้แหละแต่เวลาชุดชุดชุดให้ดีดตัวออกมา
มันคือพลังรักจริงๆว่ะ